ตัดภาพมาทางพี้ผัดอยู่ป่าเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านมาหยังอยู่นี่นะฮะ
ขึ้นบ่ได้ซ้ำ
ผู้ใหญ่บ้าน จะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
สบายดีพี่น้อง จักไผพามาอีกช่างบ่ฮู้
ลูกบ้านอยากกินหมากแดงพี่น้องเอ้ย
เด้ ข่อยอยากหมากที่สุด บ่มีมดแดง
เขาบอกคือรังกะสีนี่
บ่ฮอด
อยู่กลางป่าพี่น้อง สมุนเฮาก็มานำ มาฮอดป่าเลยพี่น้องเอ้ย ฮอนด้าขึ้นมาเบิดเลย ต่ำๆ นี่เด้นี่ นี่ต่ำๆ นี่หมากหนึ่งนะ
ใช่
นั่นถืกไม้เจ้าแหละ เออ มาหมากแดงพี่น้อง เป็นผลไม้ป่า บ่ได้ถือผ้ามาผ่าดอก มีแต่ถือกระต่ามา กระต่าก็ต้องกินไม่ใช่เลย นี่หมากแดง ต้นนี้มันโอเค มันแซ่บพี่น้อง ก็เลยมาเอาอีก ในรอบที่สอง
แขนใหญ่โพด
แม่ได้ถามว่ามันหัดอยู่บ่ บ่หัด
กี้มันคือบ่หัด เสื้อใส่กี้สบายก็เนาะ
<laughs>
เสื้อบ่ได้แขนใหญ่
สามหมากแล้ว สี่หมากแล้ว
แม่แหละอยู่
หึ
หน่วยน้อย
หน่วยน้อยแล้วมันแซ่บ น่าค่อยสิขึ้น นี่ นี่ อันนี้คือหมากแดงของเฮาในวันนี้ เฮาสิมาเก็บใส่กระต่า จะเป็นถือกลัวเฮา เอากระต่ามาเอาหมากแดง เมือผ่ากินอยู่เถียงนาหน่อยของเฮา มากันสองคน ลูกสาวก็บ่อยู่ ย่านหมากแดงตกถืกหัว อันนี้เถียงถัดไปนี่สิเป็นเถียงบ่าวไก่เนาะ แม่นบ่ดาว นี่เถียงนาเพิ่นเพิ่นพี่น้อง เปิดเบิ่ง ทางนี้ เดี๋ยวมาทางนี้ก็สิเป็นเถียง เด้ สิมีเถียงนาพี่น้อง เป็นเถียงนาบ่าวไก่เนาะ เอามาเอาหมากแดงอยู่
ตกหลายบ่
บ่ตกจักหมากอะเต้
มันไม่เบาไว้ดักคน
หืม หมากเดียวหนึ่ง
ออกเด้อ
หมากเดียวหนึ่ง
สอง เก็บได้ไหม มันตกบ่ได้ฮู้ได้ว่ามันสิใส่บัดนี้
เออ เฮาสิเก็บนะ
ใส่ ใส่หน่วยแรกมันตกใส่
บ่เห็นแล้ว
มีหน่วยหนึ่งได้ใส่
มีจักหน่วยเดี๋ยวมันตก
ตกสามเลยนะ ตกสอง
จะได้สามเลยเด้
ใช่ไหม
นี่ บ่าวดาวเพิ่นเอาไม้ค้อนดึกเอา ในแรกของเจ้านะนี่มันมานอยู่
โอ๊ย มันแมงอันนี้กัน
เอาไปผ่า กินกับแจ่วปลาแดก มันด่าแล่นอันนี้ ตกเกรังกะซีเขานะ นี่รังกะซีเขานะ นั่นแหละแม่สาวยาวๆ นี่พาดเอานี่ มีอยู่ จ้าพี่น้อง เกือบเต็มกะต่าเลย เฮา หมากแดงของเฮาในวันนี้ เฮาสิเอาเมือผ่ากิน มีแต่ในมันได้หมากหน่อย อันนี้ผัดในหลาย หมากใหญ่ๆ ผัดในบ่หลาย เอ้า ห่อคือแปลก นี่ๆๆ คืออันนี้นะ ใช่ละ คืออันนี้ ในบ่หลายนะนี่ คันอันนี้นะมากขนาดนี้ในมันนะ จิ้มๆ โอ้ย สมชื่อคนอีหลีเนาะ เบิ่งนี่ ได้มาหมากเดียวก็เอามา
โอ้ย บ่แนมซอยกัน
<laughs> โอเค เดินทางกลับก่อน ไว้พ้อกันอยู่เถียงนาเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อกันอยู่เถียงพี่น้อง หมากแดงที่เก็บมาได้ก็มาผ่ากินมานี่ เก็บมาจากป่า ผลไม้ป่า ไผมากินแต่ป่าไว้นี่
มันแห้งแท้ เอาน้ำมากินหน่อย เด้อพี่น้องเอ้ย หากินหมากแดง
นั่งจ้ากินหมากแดงมาเลย แต่ก็เอาเด็กๆ หยาดกันแซวๆ มื้อนี้เด็กๆ ไปโรงเรียนบ่อยู่
มา
สบายดีพี่น้อง ไปสิพาคือเพิ่น
โอ้ย จะกระถาเบิ่งใคร
<laughs> เอาพากินหมากแดงเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุขสุขคน สิตลอดอยู่บ่นะ ทางมา เป็นอะไรกัน ได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้อง รสชาติมันจืดๆ นี่คือหมากแดง มาเด้อพี่น้อง มีหยังกะฮ้องพี่น้องกินได้คู่เมือง บ่กินผู้เดียว พี่น้องต้องเบิ่งนำ ต้องเบิ่งและต้องอยากนำ
แต่ว่ามันคล้ายๆ อิหยัง
แต่คือเม็ดถั่วเม็ดหยัง
คล้ายเม็ดสตออยู่
บ่ เออ อยากคล้ายๆ แต่ว่าสตอมันสิแห้ง
ก้อยกินก็ได้ครับว่าจังซี่เนาะ
กินกับแจ่วปลาแดก กินกับข้าวแซ่บเนาะ เม็ดมันสิเป็นแบบนี้
คือเมล็ดมันฮะ
อร่อย อร่อยมากๆเลย กินแล้วต้องเอาไปจูด พอดีกินส่ำนี้เนาะ
อืม
ก็แล้วกันเนี่ย
เบื้องกับ เบื้องก็แก่แล้ว
น้ำจิ้มหมกแดงฮะ เริ่มถอยผ้าก่อนนะ คือบ่เนาะมัน เอาเริ่มมือนะทำไมอยากขาด จะพาอะไร ไม่มีแต่ว่า พาได้พี่ลงไปมันสิบ่ลงบ่
ส่งสิเลาะลองเบิ่ง
ออกได้มือน่ะ นี่
น่ะสิเอาเลยเด้ ได้กินอยู่บ่เนาะ
โอ้โหคือกันพี่น้องเลย
มันถึกมือดอก
<laughs> เอามา ข้าวป่าพอสิได้มา โอ้ยจะกินช่องไงเนาะ สิโลกโพดดอก เดี๋ยวภาพ แค่พี่น้อง คิดอยากวันนี้ได้ช่วยวัดรับไป
จวดจะหวาย
นี่มาเนี้ย เขาแลกกันนะ โอ้ยอยากไปกินค่ะ เอาไปก่อนเป็นไงอ่ะ สมุนเท่ากับไปมานอนแหลกๆอยู่ อืม
เป็นหยัง
จะอึกก่อน นี่มันกินน้ำมันได้อยู่ตัวนี้ พาตัวอื่นกับพวกเขาไปเนาะตัวนี้พวกเขาอยู่
พากลับคืนลองเบิ่ง
จริงๆพาอะไรได้ร้ายแหละจังงั้นมากินให้พี่น้องเบิ่ง
กินเรื่อยๆ
กินไปเรื่อยๆพาไปกินไปสองเอาไปหน่อย ผู้ใดบ่เคยกินก็กินอะไรกัน อันนี้นี่แหละคือหมากแดงป้า งามบ่พี่น้องหมากนี้ได้นี่งามแฮง
อ้าวมึงบิดคิงเกิน ยกขาทั้งขาขึ้นบิดคิงเกิน
ในมันในที่อยู่ตรงนี้ เอาแล้วขอแบบได้ แซ่บ
ต้องมีวิธีการผ่าแล้ว ผ่าแบบนี้เนาะ
แล้วเนาะ กินหลายเมาอยู่
จักสิปล่อยกัดผิดหลาย
ตด <laughs> ขอโทษนะพี่น้อง ว่าบ่สุภาพ กัดผิดบ่ดาว
กัดผิดเด้
กินหลายท้องอืดบ่
แล้วสิปล่อยกัดผิด
เรียมเคย
เคย
อ้าว อ้าว แล้วน้อง ได้ ขอแจ่วปลาแดกมา ข้าวเหนียว
เจ้าหั่นใด โอ้
ลองเบิ่งดูว่าแซ่บนะ บ่ติดใจถือว่าน้อยละ ตามสูตรละ อันนี้ป้า นี่ สิว่า โอ้ย
เอ้า สิได้กินบ่พี่น้อง เอ้า
ต้องได้ไหม โอ้ย บ่แม่นผ่าง่ายๆ ผ่ายากเติบอยู่ ผ่านี่บ่ได้บ่
ได้
โอ้ย บ่ได้กินเด้อ
เอาให้ผ่ากินปะ
ไผสิตัดออกคือเจ้า
โอ้ย กะสมพอแหละ จังบ่ได้กิน ข้อยหากินเท่าใดหน่วย
แม่ ว้าว พี่น้อง อื้อหือ อันนี้คือในของมัน ชิมบ่พี่น้อง ชิมบ่ หลายคนอยากลองแม่นบ่ กระต่าหนึ่งมา อยู่ได้เบิดมื้อเลยกิน
กินผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้อง
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
เข้าไปหากิซี่ตะกี้กินประจำ
เห็นอยู่ไสแม่นนางกินเนาะ
ต่อยเบิ่งต้นใดแก่กิน
เคยพายมาอยู่
เคยอยู่ พายบ่หลายมันหนัก สมมุติว่าได้กี่ซี่กะ
มีแต่หมากน้อยๆ แปะๆ นั่นนี่นะ หน่วยมัน อันนี้ก็กินได้เลย แข็ง เปลือกข้างนอกมันสิฝาดๆ เฟื่อนๆ แต่ข้างในมันอร่อย ป๊าด งามมาดิ หักครึ่งนะ
เอา กินได้
มื้อใด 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 บ่ได้พาไปโรงพยาบาลได้
ก็คือสิบ่เซียน
เออ ว่าคือสิบ่เซียนถ้าบาดนี้
แหน่
มา มา นี่ได้แล้ว
เอา
อ้า ของแก่
นี่แม่แล้วเราหมักจากเราไปใส่ เอาไว้ให้เราน้ำล้างดอก สี่ห้าหน่วย
พาไปให้แม่นะ แล้วก็มากินบ่
มากิน
ไปหาที่เราก็ต่อยกินบ่ อาชีพเฮาแต่กับบ่ดาวตะกี้คือกันเบิด พอเรื่องขี้ซี่ตอนคบกันใหม่ๆ นะ เอ้า จักจักสิว่าซะ ข้อยหาประจำบ่ดาวะ ขี้ซี่เรื่องมาเนาะ ขี้ซี่คืออะไร หลายคนก็บ่เข้าใจ ดาวนี่ <laughs> เฮ็ดใหญ่กุ้มๆ อยู่ อ่ะ ยืนนะเฮ้ย
อยากอ่ะ แซ่บอ่ะ
เสียบอ่างบ่ มึงไปวิธีติ๊กต็อกค่ะ จังซี่รถใด นี่มาให้นะ อร่อยจังเลย มาเด้อพี่น้องกินหมากแดงนำกัน ฤดูกาลหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง หลายคนก็ฮู้ ฮู้จักว่าต้นมันพุ้น หลายคนก็บ่ฮู้ ยิง ตะกี้ยาวหมากแดงได้ไปยิงกัน แต่เขายังน้อย
ยิงอะไร
เออ
โป่งๆ นี่
ปังปัง เวลามันถืกแดดน่ะมันสิแข็ง เวลาผ่ากินแล้ว อือหือ อือหือ
ถ้ากลับคืนเถอะบ่ได้แล้วมันต้องผ่าลงมานี่จังครับ
คือสมมาแล้วตะโก ข่อยน่ะเคยถือมาจนแต่ถุงยางข้างหนึ่ง หาบเอาก็ไม่อันตอยที่สี่ มันคือหยังเนาะ
ไม่บ่เพียง
นี่นะสดมันนี่ ป้า นี่เนี่ยสดมันนี่ ยับไปอีก มันแห้งกับเบิ่ง เหล็กตะปูนี่
สดอ่ะ เสียบอ่ะ ลาเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง มากินหมากแดงนำกัน แซ่บๆ ลองบ่พี่น้องจักใน ยังแซ่บอยู่ ดูว่าเข้ากันได้ค่ะ เบิ่งดูกันเด้อพี่น้อง
นั่งขี้ไก่บ่เจ้านะ
ขี้ไก่ก็นั่ง สบายดี บ่าวดาว
ลาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดี